สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนทุเรียนล้อมรอบด้วยบรรยากาศเป็นภูเขาครับพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับฝนมันมืดฝนตกครับบ่สั่นสิแนมเห็นวิวเลยครับเห็นภูเขานะครับ เป็นทุเรียน ปลูก2 ปีครับ นี่ปลูกอยู่ทางโน้นนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องของ ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนครับเป็นจุดชมวิวที่งามครับแต่ว่ามื้อนี้ ฝนตกนะครับปกติถ้าฝนบ่ตกมันสิเห็นแบบ ทะเลหมอกล่ะพี่น้อง ขี้ฟ้าไหลน้ำภูเขาพุ่นล่ะพี่น้อง ตัวนี้ต่อไปอนาคตนี่สวนนี่ สามารถสร้างเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟได้ครับพี่น้องเป็นจุดชมวิวเป็นจุดตากอากาศกางเต็นท์นอนกันเลยนะครับจุดนี้ครับนี่ครับตัวนี้เป็นบ่อเลยครับพี่น้องบ่อเก็บน้ำแถวนี้ก็แถวนี้ เจาะน้ำบาดาลครับพี่น้อง เจาะน้ำบาดาล กะเจาะน้ำบาดาลกับสูบใส่โซลาร์เซลล์สูบมาใส่บ่อไว้นี่นะพี่น้อง เป็นสวนของแม่ใหญ่ขวัญครับ แม่ใหญ่ขวัญไหม บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยแต่ว่าให้เพิ่นอยู่พี่ครับให้สวนเพิ่นอยู่พี่ สวนเพิ่นอยู่บ้าน พืชอุดมก็ว่าได้ครับพี่น้องเป็น ทิวทัศน์นี่แบบ งามเพียงครับวิวนี่เป็นแปลงที่ทุเรียนนี่ ถ้าทุเรียนใหญ่นี่โอ้สิแนมแบบมองเห็นไปนี่งามครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อได้ฟ้าแจ้งๆสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งมื้อนี้ฝนตกทั้งภูครับพี่น้องตกแต่เช้า บรรยากาศก็เลยแนมบ่เห็นภูเขาครับพี่น้อง เป็นแปลงที่งามนะครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นกับพุ่นแล้วทำงาน อยู่บนพุ่นครับพี่น้องต่อไปเพิ่นก็สิมีโครงการ เฮ็ดรีสอร์ทอยู่บ่จักแหละครับพี่น้องเฮ็ดรีสอร์ทร้านอาหารกาแฟพุ่นแล้วครับพี่น้อง ทิวทัศน์มันงามแฮงเลยพี่น้อง ทุเรียนกับ ปีที่2ครับ ปีที่2ตัวนี้เพิ่นสูบน้ำขึ้นไว้นี่ระบบน้ำนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใช้ไฟฟ้าปานใดครับปีนี้ เพิ่นใช้น้ำปล่อยลงนะครับเป็นท่อปล่อยลงไปหดข้างล่างเพราะว่าอยู่นี่มันอยู่สูงนะครับพี่น้อง อยู่สูงก็เลยปล่อยลงไปหดข้างล่างได้ สูบใส่โซลาร์เซลล์สูบมาใส่บ่อไว้นี่ก็ปลาก็กินนะ ปลาก็ เลี้ยงไว้ถ้ากินนะพี่น้อง มื้อนั้นก็มาตึกแหอยู่นี่แหละพี่น้อง เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับพี่น้อง บรรยากาศล้อมรอบแนมเห็นไกลนะครับคุณ ทั้งคุณสามารถแนมเห็น เขาพระวิหารได้ครับแนมแบบไกลๆนะครับพี่น้อง มันมุ่ง360 องศาครับที่สวนนี่ครับ มัน เป็นแปลงที่สวยงามนะครับทุเรียนครับเพราะว่ามัน300องศา360องศาก็หมายความว่า ข้างๆกับป่ายางก็อยู่ไกลๆนะครับมันอยู่ไกลมันก็เลยบ่บังครับทั้งปีก็มีอยู่ห่างครับบ่ได้ติดสวนเลยครับ บ่ได้ติดสวนเลย มันก็เลยทิวทัศน์งามนะพี่น้องทุกทีล่ะ เฮ้ย สุดยอดครับ เป็นแปลงที่สวยงามดีครับพี่น้อง ต่อไปก็ต่อไปยื่นหลังบ่อนี่ครับยื่น เป็นเห็ดเป็นรีสอร์ทเป็นหยังโอ้ สุดยอดครับบรรยากาศดีแห้งครับพี่น้อง ร่มตลอดนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงอยู่นี่เป็นจุดชมวิว ของอำเภอน้ำยืนก็ว่าได้ครับแต่ว่าเป็น อยู่สวนเพิ่นครับตัวนี้มันบ่แม่นอยู่ถนนนะตัวหนึ่งมันอยู่ถนน สี่เลนตัวนี้มันอยู่ในสวนมันก็สิดูดีดูเป็นสวยงามนะครับเป็นสวนเป็นหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทุเรียนครับพี่น้อง ไปเบิ่งทุเรียนว่าเป็นจังได ทุเรียน2 ปีครับ สีดอาหารทางใบ บ่ได้สีดดูปานใดครับช่วงนี้ มื้อนี้เพิ่น มาขออนุญาตถ่ายสวนเพิ่นครับพี่น้อง แล้วสิพาลงไปเบิ่งทุเรียนครับพี่น้อง นี่ครับต้นนี้รุ่นปลูกที่แรกเลยครับพี่น้อง ปลูกที่แรกเลยครับพี่น้องต้นนี้ปีสิมาน่าติดลูกอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยๆบ่ได้ปลูกทีเดียวนะครับพี่น้องมีทุกรุ่นมีตั้งแต่ปีหนึ่ง <coughs> ตัวนี้ประมาณ3 ปีครับ3 ปีกว่าสิ4 ปีแล้วล่ะต้นนี้ครับ นี่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยคอกครับ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ล่ะปุ๋ยขี้งัวเฮานี่ล่ะครับพี่น้องเพิ่นก็ปลูกบักเงาะ เป็นผสมผสานนะพี่น้อง นี่ ม้วนนี่ มีตั้งแต่รุ่น2 ปี3 ปีครับรุ่นปลูกใหม่ๆก็มีครับพี่น้องนี่ ตัวนี้อยู่ข้างบนครับปลูกเป็นผสมผสานครับ นี่ ค่อนกับปลูกกล้วยใส่พี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะ ปลูกกล้วยใส่ บ้านนี้กล้วยกะทุเรียนกะใหญ่ เพิ่นก็สิเริ่มมากล้วยออกได้พี่น้องไปนี่ล่ะ เริ่มมากล้วยออก เพราะว่าทุเรียนนี่ถ้าทุเรียนเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มมากล้วยออกได้ อยู่นี่เพิ่นมีบ่อ2 บ่อดิพี่น้องบ่อแน่นอนแห่งบ่อเก็บน้ำบางหันนี่บ่อหนึงนะครับพี่น้องได้จะพาขึ้นไปอีกบ่อเบิ่งอีกบ่อหนึงครับ นี่ ไปพาขึ้นไปเบิ่งอีกบ่อหนึงครับ เพิ่นมีบ่ออยู่2 บ่อนะครับพี่น้องนี่ ได้จะพากันไปเบิ่งอีกบ่อหนึงบางทีครับทุเรียน ใบงามบ่ครับพี่น้องขนาด แล้วดูแลบ่ได้ดูแลปานใดนะครับพี่น้องอยู่นี่ประเภทยาบ่ต้องถามครับ บางทีจะลืมข้าว สีดพ่น ตัวนี้ก็ เน้นเด้อเน้นฮอร์โมนแน่ ปุ๋ยก็ใส่มั่งบ่ใส่มั่งเด้อครับพี่น้อง แต่งงาแล้วก็บ่ทันได้แต่ง ปานใดปีนี้เพิ่นว่าให้ ถ้าเอาหน่วยเนี่ยเอาหน่วยกับต้นใหญ่นะพี่น้อง นี่คือปลูก ที่จริงบ่ได้ปลูกต้นคูเด้อพี่น้อง นี่ ปลูก มันส่งสีบ่งามก็เลยมาปลูกคู่ครับ นี่ครับเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับ บ่อนี่ปลาหลายแห่งครับพี่น้อง นี่ บ่อนี่ เลิก4 เมตรครับพี่น้อง กว้างประมาณ10 เมตร ยาวก็ประมาณ10 กว่าเมตรครับพี่น้องใส่โซลาร์เซลล์อยู่พุ่นครับพุ่น โซลาร์เซลล์อยู่พุ่นครับสูบน้ำเลยครับ สูบเสบ่อไว้นี่ล่ะ นี่แหละครับ อยู่ทั้งโน่นเลยครับนี่ อยู่ทั้งโน่นก็ต้องมีบ่อเก็บน้ำจังซี่ครับ บ่อเก็บน้ำบ่มันเก็บน้ำซื้อครับบ้านนี้ เลี้ยงปลาไว้ถ้ากินน้ำครับอุ้ยตอนซ่อนนี่ครับปลาหมู่บ้านก็มากินอยู่นี่แหละพี่น้อง ตึกแห สาลุมครับ ปลานิ่น มีฮอตปลาบึกครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้บ่อนี่ น่าสิ ประมาณ ก่อนปีใหม่ครับกินได้ปีใหม่ครับเพราะว่าเพิ่นกำลังปล่อย 2-3 เดือนครับบ่อลุ่มนั่นกินได้ตลอดครับ บ่อลุ่มนั่นใหญ่นะครับเดี๋ยวสิ พาลงไปเบิ่งสวนทุเรียนข้างล่างครับพี่น้อง ม่วน2 ปีนะพี่น้อง นี่ครับทุเรียนตัวนี้2 ปีครับพี่น้อง2 ปีกว่าๆครับพี่น้อง ร่างเขา2 ปีครับพี่น้องนี่ละ เราปลูกก็บ่ได้ดูแลปานใดได้ครับเบิ่งในน้ำแล้วก็ยังนี่มีอยู่ครับพี่น้องนี่ คือดูแล ปีแล้วก็เปิดน้ำลงปล่อยน้ำลงมาแต่ผุนนะครับยังใส่ทอนอยู่ครับ ปีนี้ก็สิได้เปลี่ยนแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าสิได้เปลี่ยนเป็น ท่อ PVC นะครับท่ออันนั้นนะครับ ท่อแป๊บนะครับท่อ บ่พิษบ่ถือพี่น้อง ท่อแป๊บครับตอนนี้ยังใส่ ท่อดำอยู่ครับพี่น้องยังเป็นหัวเดียวอยู่ งาเพิ่นก็แต่งแล้วนี่ มันทุเรียน2 ปี กว่าครับ ปีหน้านี่ก็สิ ใหญ่เติบนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ทุเรียนเราปลูกก็สิประมาณนี้นะครับบ่ถึง8หรอกระยะห่างเบิ่งแล้ว สิประมาณ7ครับ6 เมตร7 เมตรนี่ครับพี่น้อง ขนาด ระบบน้ำม่อนพร้อมมาได้นะครับพี่น้องนี่ว่านี่ก็ปลูกข่านี่ก็ใส่ท่อ PE ครับดำๆนี่แหละคือท่อ PE นี่ ใส่ได้อยู่ครับแต่มันบ่จบนะครับพี่น้องนี่ครับสำหรับทุเรียนใหญ่เฮาสิได้ เปลี่ยนเป็น2หัวนะ ตอนนี้ก็ยังใส่นี่ครับเป็น อันน้อยๆนี่แหละครับหมุนอยู่ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็สิ ใส่เป็น2หัวบาดนี้ท่อ TVC ครับ หุ่นครับทิวทัศน์นี่ครับพี่น้อง บันสวัสดิทุเรียนใหญ่อยู่นี่สามารถกางเต็นท์ได้เลยครับทิวทัศน์อยู่นี่ อากาศดีแห้งครับพี่น้อง ผมมักแปลงนี่ครับทุเรียน สวนนี่ ทิวทัศน์ดีแห้งครับมองเห็นจุดชมวิว360 องศาครับพี่น้อง ทีมก็ได้เปรียบน้ำครับ เอาน้ำไปทั้งเทิงปล่อยน้ำลงมาก็ ใส่ไฟก็ใส่หน่อยนะครับ ใส่ปล่อยลงมาหดก็ยังได้เลยครับ ปล่อยน้ำลงมาหดแล้วก็มาเข่านี่ก็หดได้ครับพี่น้อง เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ครับ ที่ล่ะทุเรียนอยู่นี่กับแปลงนี่ก็ลอยเป็นร้อยต้นนะครับพี่น้อง2 ปี อีก2 ปีนี่ ได้กินหน่วยแน่นอนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็2 ปีอีก2 ปี4 ปีนี่ ชั่วครับพี่น้อง ว่า ปีสีมานี่ก็เพิ่มเป็นระบบน้ำใหม่ ให้น้ำเป็น อันนั้นนะครับพี่น้องเป็น2หัวต่อต้น ทุเรียนมันก็สิใหญ่ไว้ครับพี่น้อง ทุเรียนตัวนี้ก็ปลูกสูสีกันแหละครับกับทุเรียนสวนพญากรครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่เป็นโครงการนะนี่ครับ นี่เป็นขั้นนี่พี่น้องนี่เป็นขั้นเป็นโครงการอันนะ ปลูกอันนั้นนะครับ ปลูกหญ้าอย่างนะครับหญ้าชะลอน้ำนะ เอื้อนหญ้าอย่างดอกผมก็จำบ่ได้ที่เพิ่นปลูกแล้วเฮ็ดเป็นขั้นแล้วกัน ปลูกหญ้าแล้วก็ บ่ให้น้ำเซาะล่างนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นไว้นี่เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นข่อยลง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเป็นขั้นไว้สิน้ำมันก็ ไหลลงสะลงนะครับแต่ก่อนก็เฮ็ดแต่ข้าวโพดแต่มันเวลาฝนตกมาไหลลงไปอยู่ห้องบ่ได้พี่น้อง บ้านก็เลยมาเฮ็ดขั้นไปนี่ครับ ขั้นชะลอน้ำ ปลูกหญ้านั่นนะครับหญ้ายัง ผลพวงทั้งรวมอีกแปลงหนึ่งเลยครับ ทั้งหนึ่งแปลงหนึ่งเป็นของลูกชายเป็นครับพี่น้อง ครับ แปลงนี้ก็ถือว่างามครับพี่น้อง ขนาดทุเรียน ดูแลบ่ได้เต็มที่บ่ได้ครับระบบน้ำก็ยังบ่ได้นี่ครับระบบน้ำก็เป็นหัวเดียวนะครับพี่น้องนี่ ยังหัวเดียวอยู่ ยังหัวเดียวอยู่ นี่ก็ถือว่างามนะครับทุเรียน ยังแต่สิได้แต่งง่ายอยู่ครับพี่น้องนี่ งายังหลายอยู่ครับพี่น้องสิได้แต่งอยู่ นี่ต้นนี่แต่งได้ ถ้าแบบนี้ครับ งาหลายครับซ้อนกัน ใบก็เขียวงามนะครับสีดเพิ่นสีดกอแก้วน้ำเลยครับพี่น้องอยู่นี่ สีดกอแก้วน้ำประจำครับ ทั้งเที่ยกับ10 มื้อ ทั้งเที่ยกับเครื่องเดือนแล้ววะ แล้วแต่คิดพ้อบางเทีมาสวนจังซี่ก็มาสีดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ไข่อยู่ครับฝนตก บ่ได้หดสวนครับพี่น้อง เป็นแปลงที่สวยงามดีครับพี่น้องทุเรียน โดยเฉพาะทิวทัศน์เด้อพี่น้องมักทิวทัศน์นี่ นี่มันสิลงคอยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับ เกษตรทฤษฎีกสิขอจบไปซ้ำนี่ละคลิปนี้เอาให้พี่น้องเบิ่ง สั้นๆครับ บ่ยาวครับพี่น้องนี่ละคือ เฮ็ดทุเรียนครับ ถ้ามันได้วิทย์ปีแรกเลยปีที่สองมันก็สิใหญ่ไวครับพี่น้อง บ่ต้องไปเลงมันหรอกครับพี่น้องทุเรียน บางคนปลูกใหม่ๆเลงใส่ปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่ตายจ่อยครับพี่น้อง ถ้าปลูกใหม่ๆ ใส่อินทรีย์ครับพี่น้องปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้กับทางใบครับพี่น้อง กับรักษาแมลงก่อนอื่น อย่าฝ่าไปเลี้ยงน้ำปุ๋ยครับพี่น้องปุ๋ยได้ก็ดีบัดแต่ว่าเพียงแต่ว่าทุเรียนเท่านั้นมันน้อย มันบ่สามารถที่กินปุ๋ยที่เฮาซื้อมาได้ ใหม่ๆนี่ใส่ปุ๋ยไปเลยครับอินทรีย์ครับ ตาสิงโตก็ได้ครับพาฝันพันไม้เอาอำเภอน้ำยืนนี่แหละครับใส่สิงโตไปก็ได้ครับ บานนี้เฮาก็สลับเป็น633ก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่า อยู่สวนกันเน้นเป็นอินทรีย์เป็นหลักอยู่แล้วครับอินทรีย์สลับเคมีนะครับถ้ารุ่นนี้ก็ เฮาก็ใส่เคมีก็ได้ครับเพราะว่าทุเรียนมัน2 ปีแหละสลับกันก็ได้ครับ แต่ทีเนี้ยก็ใส่อินทรีย์ดูๆบ่ผิดครับ ประหยัดต้นทุนนำดินก็ บ่เป็นกรดเป็นด่างแล้วก็สิ ถ้าเฮาปรับสภาพดินได้ดีๆดินบ่เป็นกรดเป็นด่าง โรคก็สิบ่เข้าท็อปก็สิบ่เข้านะครับเฮาปรับสภาพ บางทีเฮาใส่แต่เคมีหลายจังซี่มันก็ ทุเรียนเฮาก็ มีปัญหาครับ เฮาก็ปรับสภาพดินไปนำอินทรีย์ครับเพราะว่าบางครั้ง เฮาก็สิใส่สารหลายทางดินใส่ยาฆ่าหญ้าแหน่ มันก็สิมีสารตกค้างเฮาก็ปรับสภาพดินไปนำครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีกะมาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง สำหรับผู้ปลูกทุเรียนใหม่มือใหม่มือเก่า ช่องเกษตรทฤษฎีกับมือใหม่กันนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ